โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
พีค่าขนมมายี่สิบบาท บูสอสอสอบูสอสอสอ
บูสอสอสอขอบคุณนะคะพี่พี ขอให้ได้กลับเป็นสิบเท่าพันเท่าเลยค่ะ ดูน่ารักใช่ไหมล่ะ
ถ้าพอเป็นมึงอะได้อยู่ ไม่ได้เลย
แต่เธอรู้ไหมว่าเธอกำลัง
พี เอส เอส ค่าขนมมายี่สิบบาท เดี๋ยวมาเปทุกวันเลยยะ
ว้าย พี เอส เอส ขอบคุณ
ได้ค่ะจ่าฝูงมาจอดแล้วลง
มีคนบอกว่าจะมาเปทุกวันเลยว่า
เกล
แล้วขับตามกูมาหมดเลยกูจะมาจอดเลยเลิศเลิศคนเดียวอ่ะ
ขอโทษนะ
เราจอดรถแบบ
คือจะรถคนเดียวเลยไง
แต่เขาถอยนะ
ไม่
เขาไม่ลงเราสามารถขึ้นรถเพื่อบีบไปอีกได้นะ
เราสามารถยิงให้เขาล่วงรถได้หรอใช่ไหม
ไม่ไม่ถ้าเราวิ่งไปพื้นที่กักศพเราน้อยกว่าเขานะ
สกินแชมป์ลั่นจ๋า
เริ่ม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  เซตหลังบ้านห้ามไปตายก่อนเด็ดขาดไม่งั้นจะตุบ
ห้ามตายเบบี้บี สู้สู้
ทำสเปซ
มา
ทำสเปซยิงไปให้ลมเยอะกว่านี้ มากกว่านี้ มากกว่านี้ มากกว่านี้ไม่มีวน
ยิงให้ลม
ทำไมไปวน ไอ้ตามไอ้นี่เลย
กลางตรงกลาง
ไปสองไปสอง
ดึงเพื่อนมาก่อนดึงเพื่อนมาก่อนถ้าเพื่อนตายดึงเพื่อนมาก่อนดึงเพื่อนมาก่อน
ล้มล้มไม่ตายไม่ตาย
ดึงเพื่อนมาก่อนดึงเพื่อนมาก่อนเพื่อนล้มถ้าล้มบอกล้มดึงเพื่อนมาดึงเพื่อนต่อไปดึงเพื่อนต่อไป
เขาหน่อยส่งกลางเขากลางไฟส่งเขาหน่อย
เอาศพมาพี่เอาศพมา
เอาเพื่อนหน่อย
มาอย่าเข้าตัวเดียวกัน
เพื่อนหน่อยอย่าเพื่อน
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ขนศพมาดิ บ้านดึงศพมาดิรออะไรวะ
ไม่ตายไม่ตาย
โดนยิง
อย่าให้ดันมาอย่าให้อีเหลืองดันมา
หน่อยพุดดิ้ง
ไอคุณทันเดอร์
ใครนะเขา
มือเขาอยู่ตรงเทสลาเทสลาสีขาว
เอามาอีกเอามาอีกไปไกลอีกทำไมหลังบ้านไกลจังอ่ะ
พี่คิตันอ่ะ
ศพล้มสองแล้วพี่ที่ที่มันอยู่ด้วยกันนะ
ไปไกลกว่านี้
เล่นกับเพื่อนหน่อยเล่นกับเพื่อนหน่อย
จะทะลุขอยา
ไกลกว่านี้
ไปไปรวมกันอะไรตอนเนี้ย
ทะลุ
ไป
เป็นคนกักศพไกลมาก
ศพไกลเอาไปอีกได้ไหม
เพื่อนกักกักไกล
มันโดนยิง
กูเบรกเยอะมากปิดตัวชุบหน่อย
มันโดนซ้ำมันโดนซ้ำ
ไม่มี
มันโดนซ้ำตรงกลาง
มึงเปลี่ยนมีดกันหน่อยดิวะ
เกลเกลยินให้หน่อยเกลเกลเกล
สวยสวยตุ้งสวย
ช่วยกูหน่อยดิสามห้าคนซ้ายซ้ายบ้านยิงหน่อย
ไปเอาสไป
หลังบ้านหลังบ้าน
เฮ้ยขวามือมึงสามหนึ่งนะเว้ย
อุ้ยขอโทษพี่
เขาหลุดไปชุบ
บ้านมาแล้วนะ
เล่นกันหนู
เล่นมีดเล่นมีดไล่ปืนดิ
เลียมาเพื่อนเลียดันขึ้นมา
ถือศพถือศพให้หมดใครไม่มีอะไรครับถือศพ
ตำแหน่งปืนให้เพื่อนหน่อยบอกตำแหน่งปืน
ซ้าย
ถือศพวนหน่อยได้ปะ
ถือศพวน
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ข้างหลังได้ไหม
ใครไม่มีอะไรทำถือศพใครไม่มีอะไรทำถือศพ
เกลเกลมา
ทำถือศพ
แต่หนูตีให้
ศพมาทางคิดตันต่างบ้าน
เกลเปลี่ยนมีดหน่อยเกลเปลี่ยนมีด
เพื่อนตายปะ
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดมายัดหน่อยเปลี่ยนมีดมายัดหน่อยเปลี่ยนมีด
ยกมาดิเอาศพยก
เกลเทด
กูก็เทรดมันมันก็เทรดกูคืออะไรวะ
ไปช่วยไปช่วย
ฝากจัดศพหน่อย
ไหนพี่คิดอยู่ไหน
เพื่อนหน่อยเพื่อนเลยเดี๋ยวพี่เล่นเองสี่คน
ถือศพไว้เลยทุกคนถือศพไว้ถือศพไว้เลย ไม่ไม่ต้องกักแล้ว
ถือถือไว้แล้ว
เราวิ่งวนตามคิตันวิ่งวนมา
ขอขอปืนยิงข้างหลังอ๋อนั่นนั่นปืนยิงเหรอ
ขอขอหาเพื่อนหน่อยช่วยหาเพื่อนหน่อยสองคน
กำลังวิ่งไป
คนนึงเพื่อนไหนคนนึง
ยูมิยูมิได้
หลังบ้าน
อ๋อไม่ใช่ไอตูนี่
เอาศพวางไว้ตรงนี้
ปืนอยู่กับหยินนะศพปืนอยู่กับหยินคนนึง
มึงเพื่อน
วางไว้เลยมีคุณ
ขอพิกัดขอพิกัดพี่ยินขอพิกัด
พี่หยินพี่ไม่พี่เขาได้แล้วได้ศพแล้ว
โอเค
ครบแล้วใช่ไหมคนเราครบแล้วใช่ไหมไม่
ครบแล้วครบแล้วไอออมไม่อยู่ไอออมไม่อยู่
โอเคเรามีเก้าเนาะ
น่าจะหมดแล้วไหม
จ้ะ
บ้านกลางศพใกล้ไปบ้านมึง
มันเมื่อกี้นี้กูดูหลังบ้านอยู่คือมันมันพยายามแล้วแต่ว่าคือมันกักไม่ทันเขาตายเยอะเกินเกินไป
แต่เมื่อกี้ไม่มีคนบล็อกนะเขาทะลุ
เพื่อนเราอ่ะจังหวะหนึ่งกับจังหวะสองอ่ะดันทะลุสุดเกินแล้วไม่มีคนมาคอยบล็อกช่วยหลังบ้านทุกคนแบบสามหนึ่งทั้งฝั่งขวาตรงแคทสามหนึ่งแล้วก็มีคนสี่หนึ่งตรงฝั่งซ้ายตรงกลางประมาณห้าหกคนแบบวิ่งเฉยๆไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ไม่เปลี่ยนมีดด้วย
เมื่อกี้เชอรี่ทำไมมันเขาไปหลังบ้านได้วะมันไม่มีใครบล็อกเลยเหรอ
มันไม่มีใครบล็อกเลยฝั่งซ้ายปล่อยให้ทะลุมาหมดเลยเพราะว่า
มันทะลุไปแค่คนสองคนอ่ะที่ศพอ่ะไม่มีเลยนะ
มึงไปไหนกันอ่ะ
บล็อกให้
แต่แต่ปิดได้ไม่แต่ปิดได้นะแต่ปิดได้
เรารอที่ไหน
มันมันสวยแหละเพราะคนกักศพแล้วน้อยแต่เขาตายเยอะไง
แต่คนกักศพเราน้อยแต่ว่าเขาตายเยอะเมื่อกี้คือสวยแล้วแต่ว่าขอแค่อย่างเดียวคือไอ้พวกที่พวกที่แบบ มันต้องมันต้องมันต้องล้นกลับมาบล็อกแล้วว่านึกออกปะ
ต้องการกำแพงอะมึงไม่ให้เขา
ใช่ต้องต้องเป็นกำแพงอะแต่ว่าภาพที่เมื่อกี้เนี่ยคือมันไม่ใช่กำแพงแต่ว่ามันเป็นการเทไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากจนเกินไปมึงเก็ตปะ
อ่าฮะ
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
ซึ่งจริงๆอะการเราเล่นกับผู้หญิงอะคือถ้าเขาจะวิ่งมาชูปะเขาจะไม่ทำอะไรอยู่แล้วเขาจะวิ่งเฉยๆเราเปลี่ยนมีดเราบูทมันจะตายง่ายกว่าการเอาไม้ฟาดหลังนะเว้ยกูบอกบอกไว้ก่อน
รวมไหนมึงแลนแคลเหรอหรือว่าเขาเอาคูดาวไหม
แต่ว่าพอมันดันมาเยอะแล้วปุ๊บก็คือเปลี่ยนบ้านเลย
ถ้าเรารู้อันนี้รู้จะให้เล่นกับรู้ไหมหรือว่าจะให้เล่นคนละฝั่งนะ
เล่นยังไงก็ได้คุณดิ
ชนะแล้ว ที่เขาให้ดูว่าเนี่ยเอานึกว่ามาดูกูวะ ห่วย
เกล